เนาะ
หลายคน
หลายคน
เดี๋ยวพี่เลิกเรียนหลังหนูนะ
ป่ากับหิวของพ่อป่าได้ไหม
พี่ปังเขานั่งข้างหลัง
โอเค
พี่กีก็นั่งข้างหลังพี่แจ๊คก็นั่งข้างหลัง
ค่ะ
มาหลายคนจังเลย
หลายคน
หลายคนมากเลย
ตัวหนูนั่งหนีดีหลายคน
หนูนั่งตรงนี้เหรอคะหนูนั่งตรงนี้เหรอคะ
นี้ก็ไม่มีหลายคนเลย
ไม่หนูจะนั่งตรงนี้เหรอคะ
หนูไม่นั่งตรงนี้
แล้วจะพาพี่ๆไปกินอะไรนะ
เพราะว่าแต่เพื่อนเพื่อนนั่งแล้วกดไปเลยพี่ก็กด
นั่งข้างหลังหมดเลยใช่ไหมแล้วหนูจะพาพี่ไปกินอะไรนะ
พวกก็ไก่เอพีค่ะอุ้ยพี่ไม่ก็ไปกับพี่ชีนะ
อ๋อ อ๋อจะพาพี่ๆไปกินไก่ KFC
สวัสดีค่ะ FC ก่อน สวัสดีค่ะ FC ยกมือให้ FC ดูด้วย mini heart mini heart
สวัสดี ค่ะ
mini heart
หัวใจขอโทษโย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 
โอ้หัวใจเยอะมากเลยขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณหัวใจด้วย ขอบคุณหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัน คิดถึงรักนะคุณอันส่งผลไม้มาให้เราประจำตัวนี้
อ๋อขอบคุณค่ะคุณคิดถึงรักนะ สวัสดีป้าจ๋าน้องนาริตา
น้ องถือใจหัวใจเยอะมากคนมา
เป็นหิวเขาค่ะพี่น้องหอดโรงเรียนอะไรเนี่ยจอดกินเขาก่อนหอดหนาโรงเรียนจ้าจอดกินเขาจะหิวเขา
ใช่ไหม
จะได้ยังคะลูก
กินด้วยกันเนี่ยหัวใจเยอะเลย ว้าวหัวใจเยอะเลย
ว้าว เรียก FC กินด้วย FC กินไหมคะ กินกับลิตาไหมคะ
ไอพีบอกว่า
ว่า
ไอพีไม่คิดแบบนี้
เหรอ
ค่ะ
มีหัวใจสีชมพูด้วย
ขอบคุณหัวใจ
สวยจังเลย
เอายังไงกิมกอยก็มาแล้วเร็วๆค่ะเร็วใส่เท้าใส่เท้าทันกิมกอยนะ เร็วๆเร็วๆใส่เท้าเลย
ยัง
โอ้ยังให้กินอยู่
บ่ใส่รองเท้าเดี๋ยวใส่รองเท้าเดี๋ยวโดนป้าอ้วนเพิ่นมา
อร่อยไหมคะ FC ถาม
กินปอยกินปอยมาแล้ว
โอ้กิมกอยมาแล้วลิตายังกินข้าวอยู่เลยกิมกอย พี่น้องหมูคนมาแล้วคนเบิ่งหมูคน เมียมันมาส่ง กิมกอยมาแล้วแต่ลิตาก็จะกินข้าวก่อนนะกิมกอยนะ
เดี๋ยว
ลิตาหิวข้าวมากเลยเดี๋ยวเมียคนกิมกอยให้ลงมาอยู่ สวัสดี FC 1,000 ท่านค่ะ
นี่บ้านก็ยกไปหนึ่งอ่ะ
ลงกิมกอยท่านเดี๋ยวลงมาอยู่
พี่ไปก็จะลงหน้า
พ่อเขาเลยกินห้องทองเขาจะเขามากินปูอาดอันเขาเพิ่นก็บ่กินดอก
อืม
คุ้มให้กินก็บ่กินดอกกินเขาน่ะแต่มันกินเขายาก นี่ไงกิมกอย
เอากด
นี่ไงพิมพ์ปอยนะนี่ไงกิมกอยนะ กิมกอยรอลิตาด้วยนะ
มา
เห็นไหมกิมกอยพายกระเป๋าเล็กๆนะลิตาเอาไหมเล็กๆแต่อันนี้มันใหญ่ มันใหญ่เกินของลิตานะนั่นไงกิมกอยนั่นไงกิมกอยเขาเห็นเนี่ยเดียว
อืม
เขาเอฟกูก็ตัวคนเอฟ
มาส่องดูมาส่องดู กิมก้อย
ลิตากินข้าวอยู่ <laughs> แล้วไงกิมกอยล่ะลูก บ๊ายบาย
บอยหนูไม่เห็นหน้าเลย
เอาไม่เห็นหน้าซอง
กิมก้อยจะเข้าไปจะเข้าเรียนแล้วหนูไปไหม
มาลูกมา
อย่าดู
อ่ะ
อยากดู
ไป
ใส่รองเท้าไหมมาใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าปะ
ไม่อ่ะ
เนี่ย
ยังสิกินอยู่หันอิ่มโอ้
กิมก้อย
ย
เพื่อนเข้าห้องแล้ว
สวัสดีค่ะ
กิ๊กก็เป็นบอลเหรอ
รถกินปล่อยนั่นแหละค่ะรีบแต่รีบกินสิลูกเร็ว
ค่ะ ยังค่าเขียวอ่ะ
โชว์ฟันสวยสิ
ยังระบาดยังคิดเขียว ตั้งเฮียน
กิมกวายบ้าวันนี้ดีกว่ากิมกวายจะพาที่ตาเล่นซ่อนแอบที่โรงเรียนใช่ไหม กิมกวายบอกว่า อ้าวลงหัวก็ได้
ใช่ไหมโทรศัพท์ยังไงมั้งครับ
อ๋อคือกลับอะไร ฮะ คือทำอะไรล่ะ
พี่ตาถึงโรงเรียนแล้วคนเก่ง แม่นค่ะ
ฮัลโหล
มาหาโรงเรียนแล้วกินข้าวก่อนว่าสั่น
มาจากไหนอยู่เป็นบ่าเขาตะขวาดไล่สดอยู่นี่
ผู้ใดตัดผมให้อีหลา
นี่ตากินเขาอยู่หนารถเนี่ย
คุณแม่ตัดให้ค่ะ กินอะไรคะ กินปูอาด
อีหยัง
เอาพอแล้วเหรอคะ พอแล้วไหม พอแล้วใช่ไหมคะ มาหยิบเลยค่ะจะกินอะไรก็หยิบเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
กล้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
หยิบเลยค่ะ
ไม่ใช่กล้วยนะ
เออ
ไม่กุมกุมมาแล้ว
ฮะ
กุมกุมแล้ว
กุมกุมอะไรนะ
ครูซึน
กุมกุมจังไดเย็น
<laughs> โอ้พอดีนะนี่ตาล หมูฮอนตามาถ้ามันเข้าไปก่อนหมูเลยตักหมูอยู่หมู
กับว่าพี่ไผ่ อะไรนะคะชื่ออะไรนะ
ครูซึน
คุณมาแล้ว
คือชิน
นี่ตาเร็วสิลูกเพื่อนเขารอหนูคนเดียวนะ นั่นไง
ครูชินยังเล็กอยู่เลยจำได้ฮอดรถผุนบหนู
เขาแต่ปี7 เดือนนั่นเอง
เออ
ปี7 เดือน8 เดือนนั่นน่ะ
จำได้ฮอดรถบ่เย็น สวัสดี FC ทุกท่านค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะเด้อ
สวัสดี FC 1,300 ท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งนาริตะอีกแล้วค่ะเร็วๆค่ะลูกกินกล้วยทอดได้ป่ะเนี่ย ป้ากินได้นี่ปวด
ค่ะ
ป้าหิวข้าว ฮะ
หิว
เนี่ย
โอ้
แย่งกันแล้ว
ย
แย่งกันแล้วล่าสุด
น้องมากินข้าวค่ะให้แต่ได้กับว่ากิน ใครในทำไมกินปูอัดอยู่ เจ้าสิกินหยังเขาบ่กินเนี่ยจังสิก็บ่กิน พ่อเด็กคนห้องท้อง
มันเป็นสัตว์ มันเป็นอะไรคะ เป็นอะไร เอาคำเล็กนะอย่ากัดคำใหญ่นะ สวัสดีจ้าป้าป้าแม่อรไทยสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตาได้ขนมไปฝากเพื่อนด้วยนะ พี่ตาซื้อขนมไปฝากเพื่อนด้วยใช่ไหม
เคี้ยวเลยค่ะเคี้ยวแล้วก็กลืนอย่าทำเล่น อย่าเล่นนะกิน
เร็วเร็วเร็ว
กินดีๆถ้าอิ่มแล้วก็เอาเก็บไว้เลยค่ะกินน้ำ อิ่มหรือยังถ้าอิ่มก็ให้ป้าค่ะ
มาค่ะมาให้ป้ากิน
เบิ้ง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  สวัสดีป้าทั้งสองสวัสดีค่ะ เอา นาริตากระไดสั่งลี่ล่าซื้อได้เย็น
อืม
ลิตาชอบกินปูอัดเก่งมากลูกว่าสัน
ก็ไปหาเรื่องใครบ้าง
แล้วแย่งกัน
ไข่ตุนตอนนี้น้องชอบกินอะไรไข่ตุน
ทำไมไปสายจังคะ
มาจ่ายค่ะ
อันนั้นน้องไปเตรียมอนุบาลซื้อมาเด็กเขาแถวหรอกจ้ายังมือเศร้า เพื่อนๆหนูก็เพิ่งมาค่ะ
รู้ปะ เอาขนมไปฝากเพื่อนกินน้ำไหม
กิมกอยก็เพิ่งมา
น้ำหนูอยู่ไหนอ่ะ
น้ำอยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวป้าให้
ครูด้วย
เอาคุณครูหนูเหรอคะ
อุ้ย
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ
จะมาเบียกลับมาเลยป่ะ
เรียกกันมาสวยกว่าโมวะ เดี๋ยวป้าเอาน้ำกับกระเป๋าให้ค่ะ
กินน้ำอ่ะ
โอเคเลยค่ะ
เลยเหรอ นี่ตักเอาใส่รองเท้าด้วย
หนูอ่ะ
เอาได้ยังไง เดี๋ยวป้าอ้วนถือให้ค่ะนี่น้ำ กินน้ำเลยค่ะ เอ้าของสาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนค่ะป้าเอาขาอีกข้างนึงมาค่ะ ใช่ละ ไป ลงมาค่ะลงมา
เดี๋ยวนะ
อิ่มหรือยัง หนักมากเหรอคะมาลงมา
ก็อุ้มเนี่ย
ฮะ ได้กระเป๋าหรอ กระเป๋าอยู่ข้างหลัง ไม่เดี๋ยวอ้วนอุ้มก็ได้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยืนก่อนนะคะเดี๋ยวอ้วนเอากระเป๋าแป๊บนึงยืนรอตรงนี้เอากระเป๋าก่อน
ไม่เลย
ฮะ เดินค่ะเดิน
ฮะ
จะให้อุ้มเหรอคะ
ลองลงก่อน
ตายละบาดนี้
พ่อถือกระเป๋ากระเป๋า
ตาย
มึงพี่น้องกูแทนแล้วเกือบตกคลอง
พวกงูนี่ไห้แล้วจี
เออ
น้องงูนี่ร้องไห้เลยนะ เดี๋ยวน้องจะเดินแล้วค่ะ ตรงนี้หนูก็ลากกระเป๋าเนาะ
ไปโรงเรียนจ้า
ให้พี่ๆมานะคะอุ้ม
โอ้ย
อายพี่ๆได้พี่ๆเยอะเลยนะ อายไหม อายพี่ไหม
เดี๋ยวกันยางดอกหมู่บ้านเดี๋ยวกันยาง
อายพี่ๆนะ เนี่ยพี่ๆมองเต็มเลยเดี๋ยวพี่ๆก็บอกว่านาริตะจัง ลงไหม ลงค่ะ ไม่โอเคค่ะ
โอ้ขวาแล้ว สวัสดีค่ะ พูดว่ากันละพี่น้อง แถวเรียงรักสองคนจอยลงเลยค่ะ อ้วนดูผอมลงนะคะ โอ้ย กะสิแหนอุ้มเนาะ
เป็นสาวเหรอ ทำไมขวดนมเยอะเลยอ่ะขวดนมไทย
โอ้ยเป็นของลายใส่เลย
เห็นไหมเพื่อนๆเยอะเลย มายืนค่ะ
ยืนค่ะ นี่ตานี้นะ กระดาษเขียนว่ายักเส้นมือนะคะ
เอาใส่ในนี้ใส่ในนี้
ขอบคุณค่ะป้าอ้วนก่อนเอ๊ะโอเคนะ โอ้เดี๋ยวค่ะพูดถือกระดาษ
ใส่ข้างๆนี่ปะ
เดี๋ยวพูดเสียไปตั้งไว้ใช่ไหม
ถอดรองเท้า
ขอรองเท้าค่ะลูก
เอาไปเก็บตรงไหนคะ
จะสั่งค่ะ
มันไม่ถูกข้างค่ะ
ของเราจะก่อน
มันต้องอยู่อย่างนี้นะคะ ไว้ชื่อตัวเองตรงไหน ไว้ตรงไหนคะ
เอาไว้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูด้วยนะโอเคค่ะ ไป สวัสดีค่ะ
เลือกก่อนนาริตามาเลือกลูกก่อนเร็วเลือกก่อน อันไหนคะ
อยากจะหลวกเกา
กอดกอดโอเคกอดน้องด้วยกอดน้องด้วยโอเค
น่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะลูก
ก่อนเลยสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะคะ
เจอกันนะ
ตอนเย็นป้ามารับค่ะ
เจอกันค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย โอ๊ยลูกไป
จับน้องด้วยค่ะ
มา close the door close the
พี่พลอยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
คนเมืองได้คนจอดเมืองได้ ว่าเหรียญมันนาฬิกาดีดิ เหรียญนาฬิกา ตัวนี้แต่ก็ไม่ สวัสดีค่ะ นักเรียน พี่นาคนนาฬิตาก็ดีสิได้เอฟเอฟพี่นาลิตาก็สิเขาสิเด้เขาแถวสิ โอ้มันเข้าหนูคน อีหยังเนี่ย โอ้ฟอง โอ้
ตาเรียกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่า